อย่าเพิ่งให้ยิวออกมาแล้วพี่ ที่รักค่ะ ที่รักหนูอยู่ไหนอ่ะไหนที่รักหนูไปไหนอะคะ สวัสดีค่ะ
อีเจนมึงไปเลยเดี๋ยวกูอยู่นี่
เดี๋ยว
เจนมึงไปเลย
ไปก่อนพี่อาร์ตก่อน
โอ้ย
โอ้ย
ขออนุญาตนะจ๊ะ
โอ้แน่นมาก
พี่อาร์ตสวัสดี
อะไรนะสวัสดี
หมูกรอบแน่น
ค่ะ
ค่ะ
มาก
แน่นมากค่ะ
หมูกรอบแน่นดีหมูกร้อบเลิศ
โอ
หมูกรอบเลิศนะ
หมูกรอบน่ากิน
วาสนาอีชอย
อันนี้เป็นพักนะ
ค่ะ
พักให้กินข้าวเห็นว่ากินข้าวหรือยัง
เอ อ
ยังเลยค่ะหิว
ยังเลย
นี่
เนาะตั้งมา3 วันแล้วไม่ได้กินน่ะ
นะมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวป้อนให้ทานเดี๋ยวป้อนให้ทาน
3 วันแล้ว
เดี๋ยวป้อนให้ทานเดี๋ยวให้ทานเดี๋ยวให้ทาน
ตายแล้วกูนึกว่ามีคอนเสิร์ตพี่อาร์ตมา
นี่ มันจะใหญ่ไปนิดนึงนะหรือชอบ
โอ้ยป
พี่อาร์ตอยาก
ใหญ่
ากมันใหญ่ค่ะปากมัน
ป้อนให้ใครก่อน
ๆอะไรนะ
พี่อาร์ตอยากป้อนให้ใครก่อน
ใหญ่ค่ะ
ก็ต้องเจนนี่อยู่แล้ว นี่ คำไหมสักคำไหม
เอาค่ะ
เอาค่ะ
กินได้ทั้งคืนนะพี่
นั่นคือเลยนะ
อิจฉาพอดีเลย
อย่าดิ ไหว้ก่อนไหว้ก่อนจะได้ขายดีๆครับดีๆ เล่นของเล่นของเอาไหมเอาไหมเอาไหม
พี่อาร์ต บูมราคาพี่อาร์ต
นมนี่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 
อิจฉาอีกที่อิจฉา
นี่
เอาเข้ามาเอากดสั่งซื้อแล้วจ้ะมึงยังไม่ขาย
ก็
อร่อยไหม
พี่อาร์ตคนดูกลับมา130,000เลยอ่ะ
อุ้ยหรอขอบคุณครับ อยากให้ชิมอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
ไม่แต่ว่าของพี่อาร์ตเอามาเท่าไหร่ก่อนตอนนี้
วันนี้บอกแล้ววันนี้ไม่เน้นขายของเน้นเข้าร่วม
อ่า
ใช่เข้าร่วมกับเจนนี่อย่างเดียวจ้ะ
รู้นะมึงดูอะไรกันอยู่อ่ะ หันไปทุกทีก็สายตาไม่ได้มองหน้าพี่อาร์ตเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
มองสูงๆสิ
ขอจำ
อิ่มยังไอ้คำนึงไอ้คำ
ยังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อีกแล้ว
อร่อยไหม
หมู3ตัวมันก็ไม่อิ่มค่ะพี่อาร์ตไอเนี่ย
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ดูบูลลี่หนูสิพี่อาร์ต
เดี๋ยวตบเลย
เอามา พี่อาร์ตจ๋าวันนี้เอาอะไรมาให้ขายบ้างคะมา
จ๋า วันนี้เราเอาเป็นซอสกะเพราสำเร็จรูปที่น้องเจนนี่กินเมื่อกี้เลย
เฮ้ย
จ้ะ
ที่กินเมื่อกี้เลยรสชาตินิ่งมากๆรสชาตินิ่งมากๆนะครับใครที่เป็นเกี่ยวกับสายร้านค้านะฮะร้านค้าจับเวลายังนี่จับเวลายัง
ทอดกะเพรา ยังค่ะไม่
ยังค่ะ
ยังอ๋อ
รีบค่ะไม่
โอ้ไม่
โอเค
รีบ
รีบค่ะพี่อาร์ตทำเลยค่ะ
เราเอาไม่รีบนะไม่รีบนะ
นาฬิกาไม่มีค่ะนาฬิกา
โอเค นาฬิกาไม่มีนะ
แบตหมดค่ะ
โอเคนะครับก็จริงๆเป็นเราทำหมูกรอบเป็นแบบนี้อยู่แล้วทำแบบเราก็เลยต่อยอดฮะก็คือทำเป็นซอสกะเพราแบบนี้
เฮ้ยน่ากินมาก
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะฮะอร่อยไหม
อยู่กินจริงจังเลย
กินจริงจังนะอร่อยเป็นแบบนี้นะฮะเอามาให้แต่ก็มีซอสกระเทียมด้วยซอสกระเทียมเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นลิตรเหมือนกันเป็นลิตรเหมือนกันนะฮะเป็นแบบนี้
รีวิวเลย
ใช่ อร่อยไหมเป็นเผ็ดกลางเผ็ดกลางเราบอกเป็นเผ็ดกลางนะเป็นเผ็ดกลาง
อร่อยมาก นี่ขออนุญาตเป็นคนดูนะทำออกมาจะได้แบบนี้เลย
นี่ ใครอยู่หอก็ทำได้นะใช้หม้อไฟฟ้าทำนี่คือเหมาะใช้หม้อไฟฟ้าทำเลย
โอ้โห
ใช่แบบนี้
รายการของเราพรุ่งนี้ก็น่าจะออกไปไลฟ์ที่หน้าบ้านหน้าหมู่บ้านนะคะ
จริงเหรอ
<laughs> ล้อเล่นเราออกไปเรื่อยๆเลยค่ะวันนี้
ได้เดี๋ยวลองดูจ้ะ
อ่ะพี่อาร์ตราคาโปรยังไงคะ
ปกติเราขายที่อื่นเนี่ยต้องมีเกือบ500แต่วันนี้เราที่บอกว่าเราเน้นเข้าร่วมแล้วก็จริงๆเราแอบกำไรน้อยนิดนึงเราก็เลยแบบมาจัดโปรให้เหลือ345
จ้ะ
บาท
โอ้โหถูก
อืม
ใช่เหลือ 345 บาท
มาก แก3 4 5อะไรน่ากินจ้าอะไรน่ากิน
ใช่ ครับผมเหลือ 345 บาทกดได้เลยนะฮะ
จ้าเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะที่จะกดเพราะหลอกกดเพราะอาหารแหละ
ใช่นะจริงๆเรามีที่บอกว่าเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบยังไงก็อยากให้ชิมอยากให้ชิมอยากให้ชิมเพราะว่าเราจริงเรายังไม่ได้ลงสื่ออะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่า
อ่า
เห็นน้องเจนนี่เทศกาลเจนนี่ก็ต้องมานะ
ขอบคุณนะคะ
ยังไงก็ต้องมานะยังไงก็ต้องมานะใครไม่มานี่เชยนะ
คือแบบ ดีใจมากที่ทางพี่อาร์ตหมูกรอบมานะคะพวกเราก็เลยซื้อบ้านนี้ไว้ต้อนรับพี่อาร์ตเลยใช่ค่ะ
จริงเหรอ อยู่แล้วพี่อยู่ห้องไหนอะ
ห้องหนูสิคะ
ห้องหนูนะ อะไรนะ อะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะ
อะไรนะ
ก็บอกว่าแน่นมากค่ะหมูกรอบหมูกรอบขาวมาก
แน่นมากค่ะ อะไรอ่ะ
กินหมด
<laughs> อุ้ย
โอ้ย
หม้อแล้วนะ
ตอนนี้ฮอตพันบ้านแล้วดูที่ยืนยันกันเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่ยังไม่ทันขายเลยโปรยังไม่ทันพูดเลยมึง
ไอ้พวกบ้าผู้ชาย ฮอตพันแล้วมึง
ตายแล้วกูบอกเลยอย่าเกิดมาเป็นผู้หญิงเหอะ
เห็นไหม
หนึ่งถุงอะใช้ได้30
เราอ่ะ
ถึง 40 จานก็ตก
ใช่
อ่า
จานหนึ่งก็ตกที่ประมาณแบบอุ้ย300ค่ะ
ถูกมากประมาณไม่ถึง20 บาทต่อจานอ่ะไม่ถึง
โอ้โห ทำกับข้าวที่บ้านมันถูกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ถูกมากแล้วก็ที่บอกว่าแล้วก็ใครที่สนใจจากสร้างอาชีพอยากอะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำได้เพราะว่ารสชาตินิ่งมากบางทีเราเผลอไปใส่น้ำปลาเค็มอันเนี้ยนิ่งทีเดียวจบใส่แค่นี้เตรียมแค่ใบกะเพราอย่างเดียวจบเลย
อ้าว
ก็คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล
จบเลยจบเลย ใช้
วนะค่ะปกติกินกะเพรากันไหมคะทุกค
กินไหมปกติกินไหม
น
อร่อยอ่ะมึง
อันนี้ให้พักให้เจนนี่พักกินข้าว
ได้ค่ะ
อร่อยโอ้โห
โอ้โห
ให้เจนนี่พักกินข้าว จริงแล้วที่เราบอกเรามีแบบนี้นะยังไงก็ไปดูที่ของเราได้ติดตามของผมได้
<laughs> บุญบาป <laughs> ดีเนาะ งานดีค่ะคุณพี่
แต่พี่อาร์ตเอามาเท่าไหร่วันนี้พูดให้ชื่นหูชื่นใจหน่อย
มีไม่ถึงพันมีไม่ถึงพันจริงๆมีไม่ถึงพันนี่อันนี้ยอมรับเราบอกมีไม่ถึงพันเพราะว่า
เนี่ยโอ้โห มึงกูว่าหมดละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ airtime เยอะๆเลยมึงกูอยากอยู่ตรงนี้
<laughs> มีไม่ถึงพันอันนี้มีไม่ถึงพันแต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ยลดน้อยแต่เดี๋ยวเราจะมีมาอีกสองอันนี้ลดฉ่ำเลยเดี๋ยวเราลดฉ่ำเลย
อ่ะ
นะครับผม
ให้ดูซอสข้างในแต่นี่เรื่องจริงนะถ้าสมมติใครเปิดร้านอาหารแล้วมือไม่นิ่งอะพี่อาร์ตวันนี้อร่อยพรุ่งนี้ไม่อร่อยแล้วหนูไม่ไปอีกแล้วนะถ้าอย่างนั้นอะ
นี่ ใช่ จริงอันนี้จริง
หนู
อืม
อันนี้จริง
ขอชิมหมูกรอบบ้างได้ไหม
ได้จ้า
เห็นเขาบอกว่าหมูกรอบร้านพี่อาร์ตคือ number one
number one จริง
ไม่เคยได้ไปชิมเลยอ่ะ
ทั้งแท่งเลยค่ะ
อืม
เมื่อกี้ฮุบอะไรอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
นี่
อร่อยจริง ได้กี่ห่อคะพี่อาร์ต
เจ๊ยังเห็นไหมเนี่ย
อร่อยไหม
เหมือนรักกระยงมาเมือกู
<laughs> นี่
เขาบอกว่าอันนี้ได้หนึ่งห่อใช่ไหมคะ
ได้สองห่อครับผม
ฮะ
ได้สองห่อ
อุ้ยสองห่อ
สองห่อเป็นโปรเป็นแพ็คสองห่อเป็น
อ๋อ
เอ้า
แพ็คสองห่อนะเป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นซอสกระเทียมแบบนี้สองเป็นโปรคู่แบบนี้เป็นโปรคู่แบบนี้
นี่ดูหมูกรอบพี่อาร์ตดิ
เป็นโปรคู่แบบนี้
โคตรแน่น หมูกรอบอีบูม
ว่าแล้ว
มึงอย่าเสียอาการต่อหน้าผู้ชายสิ
นี่เป็นแบบนี้เรานี่ไม่ใช่3 4 5ไม่ใช่ได้แค่นี้นะได้อันนี้ด้วยได้อันนี้ด้วยเป็นแบบนี้ 2ลิตร
แพ็คคู่กรอบมาก
2 ลิตรแบบนี้นะฮะแบบนี้แบบนี้
โอ้ยร้อน เอาไปเถอะ หมดไปเลย
คุ้ม ใครอยู่หอก็ได้พกไปเมืองนอกก็ได้นะฮะพกไปเมืองนอกก็ได้แบบนี้
เออใช่เมืองนอกอะเราจะไม่ได้กินอาหารไทย
คือใครไปอินเดีย คืออินเดียมันไม่ได้นะอินเดียเราเอาไปไม่ได้นะ
เอาทำไมคะ
กะเพรามันเป็นอาหารพระเจ้าที่นู่น
จริงเหรอ
จริงๆเขาคนสามัญปกติสามัญอ่ะจะกินไม่ได้
อุ้ยพี่อาร์ตมีไม่ถึงพันซึ่งตอนนี้ออกไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะคุณพิพัฒน์ว่า
อันนี้เรื่องจริง ไม่ถึงพัน ครับไม่ถึงพัน
อ่ะขอดูน้ำซอสหน่อยนะคะ
นี่แบบนี้
มาเลยมาเลยมาเลย
ไหนน้ำซอสคือไหนคะอันนี้เหรอ
ใช่นี่เป็นแบบนี้ คืออันนี้ต้องบอกงี้อันนี้เป็นแบบนี้นะอันนี้เป็นแบบนี้นะแต่อันที่เป็นซองๆแบบนี้คืออยู่ในกล่องแบบนี้
อร่อย
ฮะ
นี่น้ำซอสเป็นแบบนี้ นี่
โห
เนี่ยแบบนี้ใช้ได้กับหมูถึง200-300 กรัม
อันนี้คือเอามาลองมาจิ้มได้ไหมคะ
ไม่ได้
ต้องทำ
ไม่ได้
มันจะเค็มไปเพราะว่าเราเอาไว้ผัดกับแล้วก็กินกับข้าวไม่ดีมันจะเค็มไป
อ๋อ โอเค เขาบอกว่าพี่อาร์ตช่วยบอกวิธีทำหน่อยค่ะ
วิธีทำคือตั้งเตาร้อนๆฮะแล้วก็เทน้ำอันเนี้ยลงไปในกระทะผัดให้ควันขึ้น
จ้ะ
ไม่ใช่อันนี้เนื้อสัตว์ก่อนเอาเนื้อสัตว์ที่มันไม่สุกมันเราไม่ใช่หมูกรอบนะเป็นเนื้อสัตว์ที่สมมติหมูสับ
จ้ะ
เอาหมูสับลงไปกวนกับน้ำไม่ต้องน้ำมันนะกับน้ำเลยกับน้ำเปล่าแบบนี้น้ำเปล่าแบบนี้เลยทำให้สุกเทซอสลงไปคลุก1 นาทีเสร็จเลยก็คือประมาณ 3 นาทีเวลาทำ1จาน
โอ้โห จ้ะ
ประมาณ3 นาทีเท่านั้นเอง
แต่อันนี้ก็คือถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมตำพริกเผ็ดลงไปเพิ่มเอาใช่ไหมพี่อาร์ต
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นี่
อุ้ย
อีเจน โอ้ย
ประมูลทิชชู่ค่ะอ๋อประมูลประมูล
นะ แล้วก็ที่บอกว่าตัวนี้ข้อดีของมันคือลดโซเดียมได้ด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราจะ
รอสดอ
อ๋อโอเคโอเคนะครับผม
อร่อยมากคุณแม่ทำไมเรียกทำไมคะอยากส่องพระ
อร่อยไหม
อยากส่องพระ
นี่
วันนี้หลวงพ่ออะไร
คือใครที่เป็นร้านค้าลดต้นทุน ประหยัดต้นทุนได้เยอะประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับรสชาติคงที่นะฮะทำเร็วขึ้นเยอะเลยต่อหนึ่งจาน
อันนี้เราจะไม่จับเวลานะคะเพราะจะหมดแล้วขายไปเลยพี่
<laughs>
เราไม่ตัดจริงๆ
จริงเหรออุ้ยขอบคุณนะ
ได้ พี่ตัดให้หนูหน่อย
ตัดให้หนูหน่อย
เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงสามเสียงสี่ยิวมันเอาคมแฝกมาแล้วนะ
พี่ป๋อกลับไปแล้ว
มึงกูกินข้าวจริงจังแล้วนะ
อยากจะทำมากกว่านี้แต่กลัวปลิว
เหมือนมาเติมอ่ะ
เติมไหม
กำลังหมดไฟพอดี
กำลังหมดไฟ
9 วันแล้วอ่ะพี่อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
ใช
ใช่
่
ใช่9 วันแล้วที่พี่ไม่ทักมาน่ะ
อุ้ย
พี่พยายามโทรหาแต่หนูไม่รับไง
เอาอยู่กับผัวไง
โอเค
ไม่ไหวเลย
นะก็ที่บอกนะยังไงก็ใครที่แบบอยากเปิดร้านสร้างอาชีพอันนี้เอาไปทำได้นิ่งเฮ้ยบูมจริงจังมาก <laughs> บูมข้าวหมดแล้ว
อร่อยเนาะ
อร่อยมากอร่อย
อร่อยไหม
คือใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะ
อร่อยไหม ง่ายมากเสน่ห์ไปจะกวักแบบสุดๆบอกใครที่เป็นผู้หญิงฮะ
พี่ชอบเหรอถ้าใครทำกับผัดกะเพราได้พี่ชอบเหรอ
พี่ชอบทำอย่างอื่นมากกว่า
อื
ใช่
ม
ใช่ เอาทำกับข้าวมันเป็นสาเหตุรอง
อื
ใช่
ม
แบบเหนื่อยๆเพลียๆก็ทำกับข้าวแค่กินได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้น
อืม โคตรน่ากินหมูกรอบใช่ไหมคะ
อะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้น
ใช่
แต่ว่าหมูกรอบไม่มีมาขาย
หมูกรอบไม่มีมาขาย
เพราะว่า
เพราะว่า
หน้าร้าน
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันกลัวมาหาน้องเจนนี่มาทีหมื่นโลอย่างเงี้ยตายเลยนะ
โอ้
ตาย
หมูทั้งประเทศมาอยู่ที่พี่
บอกเลยเพราะที่บอกว่าเราอยากมาร่วมเราอยากมาร่วมประวัติศาสตร์เราอยากมาร่วมประวัติศาสตร์อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเราอยากมาร่วมประวัติศาสตร์ไหนๆก็มาละนานๆที
ไอ้ขอบคุณค่ะเทศกาล ค่ะ ไม่แน่นะหมูกรอบอาจจะเจอได้ที่บูธนะ
ใช่ตอนไงไปหาที่บูธ
เพราะว่าอันนั้นอ่ะได้ซื้อกินสดกินสดเลยบูมึงกินหมดจานเลยอ่ะ
หิวจริงอ่ะ
โอ้
ใครได้ดูข้าวเซเว่นเมื่อกี้หนึ่งจานแบบนี้
อืม
บูมกินคนเดียวประมาณ
ใช่
90% อร่อยไหม
เพราะมันอร่อยอะพี่อาร์มันอร่อยเลยอันนี้คืออร่อย
อร่อยไหม
โอ
เลย้ นะครับ
บอกก็ทำง่ายทำง่ายมากนี่ทำประมาณแบบ3 นาทีนะเสร็จแล้วทำ3 นาทีเองเสร็จแล้ว
อืม บอกเลยผัดกะเพราอร่อยจริงอ๋อก็คือแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มไม่เสียเวลาใส่หมูกับน้ำแล้วปรุงได้เลย
จริง ไม่ต้องเลย ใช่
เฮ้ยแก
ประหยัดต้นทุนสุด
ผู้ชายก็ชอบนะผู้หญิงทำกับข้าวได้อ่ะอืม
ๆทำเป็นไหมเจนทำเป็นไหม
พี่ อะ
ทำเป็นไหม
ทำทุกวันเลยค่ะใช่
จริงเหรอทำกับข้าวใช่ไหม
ทำค่ะกับข้าวด้วยอะไรด้วยใช่แล้วก็ทำแบบของพี่อาร์ตก็อยากทำชุดไป
ใช่ใช่แหละ ใช่แหละ
<laughs> กูหลุดแล้วตอนเนี้ย
เออ
กดพี่อาร์ตตะกร้าไหนคะ
นี่ตะกร้ากดตะกร้าได้เลยค่ะถ้าพี่อาร์ตค่ะตรงนี้
เนี่ย
เออฮะ
อุตริอาจารย์เลยนะ
ตะกร้าอยู่ตรงไหน
ตะกร้าอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋ออยู่น่ากลัวมากเลยค่ะแถวนั้น
อยู่น่ากลัวมากค่ะ
จะหมดแล้วทำไมหมดแล้ว
อุ้ยหมดแล้วอ่ะ
จริงเหรอหมดแล้ว
หมดอีกแล้ว พอเวลาแบบนี้หมดเร็วเนาะ
พี่บอกแล้วไม่เดี๋ยว
เออ
มีก็ออกมาอุ้ย
พี่อยู่ต่อเดี๋ยวพี่มีเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเดี๋ยวเจนล้อเดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวกันเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
เอ้ย เอ้ย โอเคงั้นเดี๋ยวหนูไปไลฟ์ของทางบ้านรอสองตัวเดี๋ยวพี่อาร์ตเข้าไปนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน ได้ได้จ้ะได้จ้ะขอบคุณค่ะ
เลิก
เป็นของไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
พี่เจนด้วยค่ะต้องกอดพี่เจนด้วยค่ะ
พี่เจนงอนอยู่ค่ะเขาจับพี่กับพี่เจนด้วย
อีเจนผัวมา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 อีเจนผัวมึงมาอีเจนผัวมึงมาผัวมึงมา
พี่อาร์ตเดี๋ยวน้องไปรอในบ้านนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวดูไปรอพี่นะ
ตามหนู
ตามมานะค
ขอบคุณ
อย่าให้หนูรอนานนะพี่
ะ
ผมไม่รอเลยนะ
มึงจะรีบกดทำไมฮะมึงจะรีบกดทำไม
เอออุตส่าห์จะอยู่นานๆหน่อย
กดเร็วกันจะตายอยู่ได้แป๊บเดียวเลยอ่ะตะกร้าหมดก็ไม่มีข้ออ้างอีก
จริงเลย
ว้า ผู้ชายอีกคนนึงมาแล้ว
ดีค่ะ
รอคนมาเชิญเข้าบ้านนะคะที่รัก
หนูรอพี่พุทธคนเดียวเลยวันนี้
จริงหรือเปล่า
ใช่ไม่เคยเผลอใจไปที่ไหนเลย
วันที่มาริโอมาก็บอกว่าพี่โอหล่อ
ไม่หมูกงหมูกรอบอะไรก็ไม่ได้กิน
จริงอะ
ใช่
ไหนยิงฟันสิจ๊ะ
อุ้ยเขินเลยนะเนี่ยพี่พุทธเห็นคลิปที่หนูเคยบอกว่าหนูแบบปลื้มพี่ปะ
เคยที่เราเคยคุยกันที่รายการพี่วูดดี้
แล้ววันนี้พี่ก็มานั่งให้หนูเห็นหูใกล้ๆอีกแล้ว
วันนี้ไม่ต้องเห็นหูแล้วเดี๋ยวจะนั่งมองตากันอย่างนี้เลยนะสบตาปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
เด็กหรอ
ไปเข้าไปขายกันเลยดีกว่า
มึงกูรู้แล้วว่าไลฟ์ต่อไปของเราอะเวลาแบบดึงลูกค้าเราต้องวิ่งออกมาหาดาราอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าใครมาแล้วบ้าง
เจอกันนะคะ
แต่มึงต่อเน็ตดีๆนะ
เลิศ มึงหมูกรอบหมดเร็วเกินอ่ะ
กูก็ว่านั่นแหละทำไมรีบกดกันนะอุตส่าห์จะใช้เวลาให้มันมีความสุขสักหน่อย
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิมึง
ทำไมอ่ะทำไมหมูกรอบต้องหมดเร็วเกินไปอ่ะมันก็ไม่ใช่ค่ะหนูก็ไม่ได้ยืนใกล้พี่อาร์ตเยอะเพราะว่าหมูกรอบก็หมดเร็วเลย แม่ นี่ค่ะรออยู่
เร็วว่ะแม่
วันนี้เตรียมโปรดีๆที่เอาแบบ
ดีมาก
โลกช็อก
โลกจำคนรอซื้ออยู่
จบเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ พี่จาจี พี่จาจีหนูเดี๋ยวขอโทษหนูถามวันนั้นหนูถามเรื่อง
ไม่เอาทุกคนไม่มีปัญหาจริงเฉยๆแก่แล้วไม่เป็นไรลูก
หนูอยากเล่นมุกแต่มันไม่น่ารักไป
ไม่เป็นไรเข้าใจ
หนู
พี่โอเล่าให้พี่โอฟังพี่โอบอกอ้าวไม่เห็นมีอะไร
จริงเหรอ
จริงไม่มีอะไร
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรนะทุกคนอย่าไปด่าน้องนะอย่าด่าน้องนะ
พี่จันจีน่ารัก มา ทางบ้านใช่ไหม ของพี่อาร์ตเหรออ๋อเดี๋ยวพี่อาร์ต
พี่อาร์ตมานี่พี่อาร์ตเข้ามา
งั้นตามพี่อาร์ตมาเลย ตามพี่อาร์ตมาเลยตามพี่อาร์ตพี่อาร์ตมีอีก2ตัว
ทุกคนอย่าเพิ่งรีบกลับนะอย่าใช้เวลาอยู่กับเขา เอาแต่เวลาเราสัมภาษณ์
เจนขอบคุณนะครับพี่เอมา
ใครมาพี่เอชยาโอเครอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่เอสวัสดีค่ะ งั้นไปบอกพี่อาร์ตได้เลยเราทำบ้านสักตัวก็ได้แล้วไปพี่อาร์ต
ได้ค่ะได้ค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลา
ทางบ้าน
เอ้าป๊าป๊าคิดถึงมาก ไปกินหมูกรอบคือคิดถึง
เดี๋ยวเทสระบบ
ที่รักเขาไปกินหมูกรอบเขาคิดถึงตัวเองมาก
อร่อยอร่อยมึงกะเพราหมูกรอบอร่อยมาก
ตอนกินหมูกรอบคิดถึงแต่หน้ายิวดีๆเมื่อกี้
แม่ครับทางบ้านยังไม่ได้ขึ้นที
อะไรนะคะ
ทางบ้านยังไม่ได้เป็นตะกร้าเลย
อ๋อไม่มีสักเจ้าเลยเหรอคะ มาบอก ตะกร้าของพี่ๆสวัสดีค่ะ ทางบ้านกำลังโทรใช่ไหมได้สักตัวไหม
มาแล้วเนี่ย
โอ้โห
เจนกัน
ของกันพี่
เอาเลยไหม
ค่ะพี่เหรอ
เอาไหม
พี่มีตะกร้ายัง
มีแล้ว
อ่ะงั้นเข้ามาเลยค่ะ
ส่งเหรอไหมยังเหรอไหม
ตะกร้าไหน
แล้วค่ะเดี๋ยว
อุ้ย
มาแล้วนี่
พี่อาร์ตก็ได้ค่ะขอโทษทีค่ะพี่อาร์ตเชิญเลยค่ะ
จ้า
กำลังโอ้ยพี่อาร์ตสวัสดีค่ะ
ครับ
มานานแล้วเหรอคะ
มานานแล้วมา
กำลังคิดถึงอยู่พอดีพอดี
คิดถึงจริงหรือเปล่า
อันนี้พี่อาร์ตต่อใช่ไหมครับ
หมูกรอบอร่อย
อร่อยไหม
พี่อาร์ตนั่งได้ไหมคะ
นั่งได้สบายมากไม่ใช่ปัญหา
เป็นออติ
มา
เป็น
มาดูกันเข้าไป เดี๋ยวนี้กินน้ำสิงค่ะพี่นุ่นมาพี่ซอสมา
โอ้เมื่อกี้กินแล้ว เป็นอะไรที่เราชอบมาก
โอเค
ตัวนี้
มาค่ะตัวต่อไปเราจะขายอะไรกันคะ
นี่ตัวนี้เป็นแบบว่า เป็น
ไม่ใช่มี
เป็นสินค้าที่ผมแบบว่าอยากให้ชื่อเข้ากับชื่อเจนนี่เจนนี่ชื่ออะไรนะ บริษัทชื่ออะไรนะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่คำนี้สดชื่นเลยกินแล้วสดชื่นเลยตอนนี้กินแล้วสดชื่นเลย
อะไรคะ อะไรคะ
มันเป็นแบบว่าทำให้เรา สมมุติว่าเราแบบอารมณ์ว่าไม่มีโฟกัสในการทำงานอะไรเงี้ยมันจะช่วยเรื่องการงานมันจะมีโฟกัสในการทำงานมากขึ้น
อ๋อ
นี่เป็นแบบนี้
ค่ะ
กระปี้กระเป๋าเป็นแบบว่าทำให้เรารู้สึก กินแล้วสดชื่นอ่ะกินแล้วสดชื่น
เออสดชื่น
อันนี้ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น
มีสมาธิทำงานได้นาน
โหลดอ่ะร่างกายโหลดกินแล้วแบบปัก
ๆ ใครที่แบบว่าไม่มีโฟกัส หรือว่าแบบแป๊บเดียวโอ้ยหลุดแป๊บเดียวหลุด
ใช่
ใช่ไหมแบบ
ใช่
เอออะไรเงี้ยก็
อันนี้หลุดแล้ว
อันนี้หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
ก็ไปซื้อกัน
ครับผมจริงๆบอกตัวเนี้ยยังไม่ได้เปิดตัวเลยนะ
เฮ้ย
เปิดตัวเมื่อวานแต่ว่ายังไม่ได้แบบลงสื่ออะไรเยอะ อันนี้มาเปิดตัวที่เทศกาล
มาแล้ว
เจนนี่เลย
160,000คนดู
ใช่
มา
นะใครที่แบบว่าต้องเดินทางหรือว่าสำหรับคนนอนน้อย
ค่ะ
อันนี้เหมาะมากเหมาะมาก แล้วแบบอยากออกกำลังกายอะไรประมาณนั้นอย่างเงี้ยได้ อันนี้ดี
โปรยังไงคะพี่อาร์ต
ปกติแบบนี้นะ
ค่ะ
แบบนี้เลยนะ
จ้ะ
10 เม็ดแบบนี้นะ
จ้ะ
1,200